พี่น้อง ว่าข่อยได้นั่งเอาเห็ดก่อนบัดนี้
มาพี่น้องลุยป่าใหม่บาดนี้
มาป่าใหม่ ป่าใหม่ก็ยังพ้อคือเก่าพี่น้อง โอ้ย
ข่อยว่าหม่องโน่นอันที่ว่านั่น โอ้ย จนได้นั่งคานเอาเนาะ มาป่าใหม่
ไปไปไป หมานอีกคือเก่า หมานอีกคือเก่า
อือหือ ปู้น ทางในมีบ่ โอ้โห
บ่มี บ่มี
นั่นเด้ นั่น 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 นั่น
มาป่าใหม่ก็หมานอีกคือเก่า โอ้ย เนาะ
อือหือ อุ้ย นี่ นี่ แม่ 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 นี่ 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 แม่นเบิดเลยนี่ ปาด โอ้ย หม่องเป็นแปนพี่น้อง อุ้ย เอาละวะ เจ้าของก็เอาคือกันละเว้ย โอ้ย อื้อหือ โอ้โห เอาคือกันละวะ อ้าว แม่นเลยบาดนี่ มาป่าใหม่เด้พี่น้องนี่ นี่พามาป่าใหม่ ป่านี่ก็ถือว่าหมาน พาพี่น้องย่างเลาะป่าใหม่ สิเป็นจั่งใดแน่ ป่านี่เป็นป่ายูคาเด้อพี่น้องเด้อ ป่านี่เป็นป่ายูคา มาวนทางนี้ เพราะว่าเบิ่งๆ แล้วเห็ดมันออกทางนี้ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่เห็นออกสนั่นอยู่ทางนี้ เฮาก็ต้องวนอยู่แถวมันออกนี่ล่ะ เพราะว่ามันเบิ่งๆ แล้วมันออกอยู่โซนนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเห็ดเผิ้งมันออกเป็นโซน เป็นจั่งใดน้อป่านี่น้อ เดี๋ยวสิเข้าไปโซนป่ามัน คันปีกายนี่แถวนี่ก็คักคือกันเด้พี่น้อง แถวนี้เป็นป่าปกตินี่ โอ้ เขาว่ากายเห็ดว่าซั่น ตาลายเด้อบาดนี้เด้อ หลายบ่ โอ้ มาก็เจอแล้วครับพี่น้อง ข้ามน้ำบักจับมา อื้อหือ ข้ามน้ำบักจับมา ปกติแล้วโซนป่าทางนี้นี่ เพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใด เห็ดอีหยังน้อนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งขม แม่นอยู่ ก็พอได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ โซนป่านี่ ถือว่าพอได้เก็บอยู่ โอ้ ของแท้เว้ยนี่ อื้อหือ ของแท้ ของแท้
โอ้ โอ้ พี่น้อง เรียงกันหลายสายลูก
เจอของแท้เว้ย อ้าว เอาก็เอาทางนี้คือกันนะวะ
โอ้ย หมอลำเดชา
อื้อหือ
เห็ดฟอนเอาทางพี้ เดชาเอาทางพู้น
มันก็เอาคือกันเอาวะ
โอ้ย ว่าแต่มาป่านี่สิบ่หมานหมานอยู่เด้พี่น้อง พอได้อยู่
พอได้อยู่เด้อ ป่านี่ก็พอได้อยู่ พอได้เก็บอยู่เด้อ นี่เด้ นี่เห็ด เห็ดตัวนี่ เฮ้ย อื้อหือ ส่วนนี้ก็ดอกงามอยู่เด้เห็ดนี่ นั่น เหยียบเป้ง หม่องหัวแม่โปรตีนพอดีเลย เออ เหยียบจนหัก <laughs> เซียนหาเห็ด เซียนหาเห็ดเหยียบเห็ด โอ้ย เจ้าของก็เหยียบคือกัน เออ นั่นเด้น่ะ ยังแนมไปยังเห็นอยู่นี่ ย่างมาอีก เหยียบที่นี่ได้เนี่ยน่ะ
ใส่ เอาเบิ่ง สิเห็นดอกเห็ด
นั่นดินั่น แนมไปยังเห็นอยู่น่ะ
คือเหลื่อมตาเด้
พู้นแม่นน่ะ เจ้าย่างกายมาเหยียบเลยน่ะ แม่นเบิดเลยน่ะ
โอ้ย มันเหลื่อมแดด โอ้ย พู้น
แม่นเบิดเลยนั่น มีแต่ดอกเห็ด เขาเจ้าว่าตาบ่อยู่หาอยู่หากินว่าซั่น อันนี้แนมไปยังเห็นอยู่นั่นดอกเห็ด อยู่หม่องแดด ย่างมาอีก พู้น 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 หันไปพู้น ดอกกำลังงามเลย
โอ้ย โอ้ย เอาบ่ได้บ่ต้น
เป็นหยัง
เปื่อย
เปื่อย เปื่อย เฮ้ย เปื่อยเก่าดอกมันบ่เปื่อยติล่ะ นี่ดินี่ เหลื่อมม่งๆ อยู่นี่ดินี่ โอ้ย ดอกเห็ดตัวนี้ นั่นนี่ อุ้ย ดอกกำลังตูมเลย คือว่าบ่เห็นเห็ดว่ะ
บ่เห็น
นี่ นั่นเห็นบ่นั่น
โอ้ย พี่น้อง ดอกจุปุจิปิอยู่บัดนี้ เอ้ย เอ้ย นี่ งามงาม
ดอกกำลังงาม มาป่านี่ก็พอได้เก็บท่านผู้ชม อ้าว เฮาอยู่ไสละบาดนี่
จัก
ฮะ
จัก
เฮาอยู่ป่าใดบาดนี่ เฮาขึ้นหลงทิศหลงทางเด้อ ได้ยินเสียงหมาเฮาก็ปิดกล้องก่อน เพราะว่า AI บ่มักเสียงหมาเห่า